เออ อันนั้นจะต่ำนะ
ฮะ
ทางนั้นจะต่ำอยู่ ถ้าเราไปน้ำต่ำเพราะผมถ่ายมาอยู่เมื่อกี้เห็นมันแรงๆเอ๊ะน้ำทำไมมันแรงแรงเลย แป๊บเดียวเต็มแล้ว ถ่ายไปเลย เนี่ยเข้าแล้วเข้าแล้วนี่
เพราะนั่นจะเข้าดีแล้วเพราะพอเขาบล็อกนะถ้าไม่บล็อกมันไม่เข้าหรอกพอบล็อกปุ๊บ
เออ เออมันสูง เร็วอ่ะมันต้องเร็วเร็วแรงด้วย
ก็เนี่ยเขาเก็บที่ให้ฟังไงไอ้ที่ว่ามาตามต่างจังหวัดพอไปบล็อกน้ำมันจะขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเร็ว
เออแล้วมันขึ้นข้างบนใช่ไหม
ถ้าปล่อยเป็นธรรมชาติอย่างนี้มันก็ไปอ่ะมันก็ไป
พอมันแตกมาก็แรงเลยอ่ะ
มันไปเราก็ชดเชยเอาดิ
เออในหลวงก็บอกถูกแล้ว ไอ้กลัวแต่ท่วมกรุงเทพได้ผ่านมามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันก็ไปของมันนะธรรมชาติ
ก็เหมือนวิภาไหมก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไหม
อืมใช่
3 วันยังไม่ถึงกรุงเทพเลยว่ะ
อืม ต้องกั้นเดี๋ยวพวดเลย
พอกั้นกันนี้มันก็ธนาคารอะไรก็ท่วมหมด
เขาก็ไม่อยากให้เข้ากรุงเทพนะเรื่องของเรื่องปัญหา
เนี่ยเดี๋ยวว่าพอท่วมเนี่ยเขาก็เอากระสอบทรายมาวาง
อ๋อเขาเตรียมไว้แล้ว ฝรั่งพวกบางคนชอบนะน้ำแบบนี้มาถ่ายดิ
ผมไม่เคยเห็น
<coughs> มันชอบไม่ใช่หนีนะไม่หนีนะถ่ายเมื่อกี้ไปด้วยแหละผมไปฝั่งไงเนี่ย ฝั่งปิ่นเกล้าเขาก็ยังฝรั่งไปถ่ายเต็มเลย
คน ก็คือตอนนี้ต่างชาติเขามาถ่ายเมืองไทยเลย
อืม
เอาความคิดของในหลวงอะว่าปล่อยน้ำไม่เข้าไปแล้วก็ดูดออกอะถ้ามันได้ผล
มันไม่ค่อยเชื่อกันนะเรื่องนักวิชาการมันไม่ค่อยเชื่อกันเก่งมากนะ
พอนั่นแล้วก็เอาไปใช้ก็แบบภูฏานใช่ไหมเอาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาใช้ไหมประเทศเขาไหมเขารับ
เล่นกับใครไม่เล่นไม่เล่นกับน้ำแรงขนาดไหนไม่รู้พลังน้ำมันแหม
จะไปสู้กับน้ำได้ไงเขาบอก
เออไม่ใช่น้ำก้อนเดียวมันรวมสะสมอ่ะถ้ามันเฉพาะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันรวมเยอะไง ถ่าย